สามสิบสอง ความปรารถนา หลังจากที่ผมกับโยชิดะนั่งคุยกันผ่านไปหลายชั่วโมง ตอนนี้น่าจะดึกพอสมควรแล้ว ซูด้าค่อยๆคลานกลับมาเพื่อเชิญผมไปเข้านอน คุณทิมคะ คิดว่าได้เวลาแล้ว เชิญทางนี้ค่ะ กล่าวเชิญ พร้อมกับผายมือไปทางห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามห้องของเธอ ตอนนี้สมองของผมจินตนาการถึงภาพเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า จนทำให้ร่างกายของผมเกิดอาการสั่นสะท้านไปทั้งตัว ในชีวิตที่ผ่านมา ผมมีแฟนที่สามารถมีความสัมพันธ์ด้วยร่างกายกันได้ เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นคือแจง ส่วนคนอื่นๆเป็นแบบชั่วครั้งชั่วคราวตามประสาวัยรุ่น แต่สำหรับเธอคนนี้ ผมไม่รู้ว่าจะปฏิบัติตัวกับเธออย่างไร เพราะไม่เหมือนกับทั้งสองกรณีที่เคยเกิดขึ้น เธอไม่ใช่ทั้งแฟนชั่วคราว และไม่ใช่ทั้งแฟนที่รู้จักคุ้นเคยกันมาก่อนด้วย แสงสว่างจากเตาไฟตอนนี้สลัวลงไปกว่าในช่วงหัวค่ำมาก จึงทำให้ภายในบ้านค่อนข้างมืด และทันทีที่เข้าไปในห้องนอน มันจึงมืดสนิท แทบจะมองอะไรไม่เห็น ผมจึงหลับตาเพื่อให้ชินกับความมืดโดยเร็ว ขณะนั้นพลันมีมือนุ่มๆอุ่นๆมาจับมือของผมทั้งที่ได้เตรียมใจไว้แล้วว่าจะต้องเข้ามานอนกับหญิงสาวที่งามเหมือนนางฟ้า แต่ว่าหัวใจผมก็ยังแสดงความตื่นเต้นออกมาอย่างชัดเจน ฉันรู้ว่าเธอมีความปรารถนา เสียงของโคฮารุพูดกับผมเบาๆ ครับ ผมตื่นเต้นจนมือเย็นเฉียบ รู้สึกหนาวสะท้านอยู่ข้างใน ในความมืด เธอจับมือผมมากุมไว้อย่างช้าๆ จากนั้นเธอจึงพามือของผมลูบไล้ไปที่อก ไปที่หัวไหล่ ไล่ขึ้นไปจนถึงคอ แก้ม ริมฝีปากอย่างแผ่วเบา และวนกลับมาที่หน้าอกของเธออีกครั้ง ร่างกายของเธอนั้นเปลือยเปล่า ฉันรอคอยเธอมานานแสนนาน โคฮารุพูดขึ้นอีก จากนั้นผมก็รู้สึกว่าเธอกำลังโน้มตัวเข้ามาใกล้ๆ ผมรับรู้ได้จากลมหายใจของเธอที่ชิดเข้ามาเกือบจะถึงจมูกของผม กลิ่นของเธอหอมอ่อนๆ คล้ายกลิ่นของดอกไม้ กอดฉันสิ เธอบอก ผมใช้มือสองข้าง ค่อยๆบรรจงกอดร่างของเธออย่างแผ่วเบา จากนั้นริมฝีปากของผมก็ค่อยๆไล่สัมผัสแก้มและต้นคอ ผมสูดลมหายใจอย่างแรง เพื่อให้ประสาทสัมผัสรับกลิ่นได้ทำงานอย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกัน ประสาทสัมผัสทางกายก็ตื่นตัวสุดขีด มือของผมลูบไล้ไปทั่วเรือนร่างของเธอ ผมรู้สึกได้ว่าร่างกายของเธอนั้นสั่นสะท้านเมื่อถูกสัมผัส เธอตอบสนองปฏิกิริยานี้ด้วยการจัดการกับผ้ารัดเอวของผม เธอดึงปลายข้างหนึ่งออกแค่ครั้งเดียว ขอบกางเกงที่เคยพับเป็นทบก็หลุดร่วงลงมากองกับพื้นทันที ขณะเดียวกันผมก็จัดการกับเสื้อผ้าส่วนบนไปด้วย เมื่อทุกอย่างเปลือยเปล่า ร่างของเราทั้งสองก็กลับเข้ามาสัมผัสกันอย่างแนบแน่นอีกครั้ง ตอนนี้สายตาผมเริ่มปรับสภาพได้บ้าง ทำให้สามารถเห็นเรือนร่างของเธอแบบจางๆในความมืด ผมพาเธอล้มตัวลงบนที่นอนที่ปูกับพื้นห้อง และเมื่อทุกอย่างอยู่บนพื้นระนาบ ริมฝีปากของผมก็สามารถทำงานได้อย่างอิสระ ผมใช้มันสัมผัสไปจนทั่วเรือนร่างของเธอ จนผมได้ยินเสียงครวญแห่งความสุขดังออกมา ผิวกายของเธอนั้นเนียนนุ่มเกลี้ยงเกลา จนผมอยากจะใช้เวลาชื่นชมทุกสัดส่วนให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ในขณะเดียวกัน ร่างกายส่วนอื่นมันกลับเร่งเร้าให้ทำภารกิจอื่นได้แล้ว ผมจึงใช้มือสัมผัสไปที่อวัยวะเบื้องล่างของเธอ คราวนี้เธอมีอาการตอบสนองมากยิ่งขึ้น ราวกับจะบอกว่าเธอก็พร้อม เธอใช้มือทั้งสองข้างรั้งลำตัวผมให้ขึ้นมาอยู่บนกายของเธอ ทันทีที่ร่างกายของผมอยู่ในสถานะ และวินาทีนั้นเอง เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต นับล้านล้านรูปธรรม ก็แทรกซึมเข้าสู่พื้นที่ว่างในกายเธอ พร้อมกับการตอบสนองที่เปรียบเสมือนการดูดกลืนเหยื่อของงูยักษ์ที่กำลังหิวกระหาย ถึงแม้ว่าอากาศภายในห้องนี้จะหนาวเย็นจนปกติต้องห่มด้วยผ้าหนาๆ แต่เหงื่อของผมกลับไหลย้อยไปทั่วใบหน้า ร่างกายของเราทั้งคู่เปลือยเปล่าเปิดโล่งสู้อากาศที่หนาวเย็น ถึงแม้ว่ากิจกรรมแห่งความสุขครั้งนี้จะจบลงไปแล้ว แต่มือและริมฝีปากของผมยังคงจูบลูบไล้ไปตามเรือนร่างของเธออยู่ไม่หยุด เหมือนกับพยายามจะรั้งเวลาแห่งความหรรษานี้ให้นานที่สุดก่อนที่มันจะจางหายไป ขอบคุณมากนะคะ โคฮารุพูดขึ้นเบาๆในความมืด ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณที่คุณได้มอบประสบการณ์แห่งความสุขอันเปี่ยมล้นนี้ให้แก่ผม ผมพูดเป็นประโยคยาวๆ เป็นครั้งแรกกับเธอ ที่จริงผมรู้สึกว่าผมเอาเปรียบและเหมือนการไม่ได้ให้เกียรติคุณด้วยซ้ำ เพราะในโลกของผมการกระทำเช่นนี้กับหญิงใดตามวิถีที่ถูกต้อง เราต้องทำความรู้จักคุ้นเคยกันสักระยะหนึ่งก่อน และถึงขั้นต้องผ่านพิธีการแต่งงานกันเลย หากเป็นสมัยโบราณผมพูดเบาๆ คุณคิดว่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอย่างนั้นหรือคะ โคฮารุพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน จนทำให้ผมฟังแล้วรู้สึกรักเธอขึ้นมาจับใจ เราจะต้องมีช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเคยร่วมเป็นคู่กันมา และเราอาจจะแยกกันไป พบประสบการณ์ใหม่ๆกับคนอื่นๆ เพื่อรอคอยการได้กลับมาพบกันอีกครั้งก็ได้ เธออธิบายให้ผมรู้สึกดี จริงหรือครับ ผมไม่รู้หรอก ผมรู้อย่างเดียวว่า ตอนนี้ผมรู้สึกรักคุณสุดหัวใจ โคฮารุ คุณอยู่กับผมตลอดไปได้ไหม ผมพูด ผมรู้สึกว่าอยากให้เธอมาเป็นภรรยา ฉันจะอยู่กับเธอนานเท่าที่เธอต้องการ แต่เธอไม่ใช่เจ้าของตัวฉัน ที่นี่ไม่มีใครเป็นเจ้าของใคร ทุกคนเป็นสมบัติของแผ่นดินโลก หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า ทุกคนก็คือสมบัติของกันและกัน ฉันจะอยู่กับเธอ เพราะว่าฉันรักเธอ และปรารถนาที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเธอ แต่ไม่ใช่อยู่กับเธอ เพราะฉันเป็นสมบัติของเธอ เธออธิบายต่อ เธอจะได้ชื่อว่าเป็นสามีของฉัน ก็ต่อเมื่อเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตของเธอ สามารถงอกงามเป็นรูปธรรมขึ้นในกายฉัน โคฮารุพูด ฉันไม่มีวันนอกใจเธอ ไปมีคนอื่นเด็ดขาด ผมพูดสัญญากับเธอ อย่าพูดเช่นนั้น เธอรีบเอามือแตะที่ปากผม ที่นี่สัจจะเป็นเรื่องสำคัญมาก เธอไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร หากเธอเป็นที่ต้องการของแผ่นดินโลก ถ้าเธอเป็นที่มาของชีวิตที่จะสามารถก่อกำเนิดได้อีกกับคนอื่นๆ ฉันจะยินดีอย่างยิ่ง ถ้าเธอสามารถทำเช่นนั้นได้ เธอไม่ต้องกลัวว่าฉันจะเสียใจหรอกนะ พวกเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน พวกเราไม่รู้สึกว่าจะต้องครอบครองสิ่งใด แต่เพียงผู้เดียว เธอพูด